พยัคฆ์เมฆาเกิดและเติบโตในช่วงที่ทวีปไอชากำลังเกิดสงคราม และเขาก็ได้สูญเสียพ่อที่เป็นถึงแม่ทัพไปจากสมรภูมิ พยัคฆ์เมฆาจึงได้ฝึกฝนวิชามวยไทย ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาภายในตระกูล ควบคู่ไปกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆ ด้วยความตั้งใจที่จะเดินตามเส้นทางของพ่อ และล้างแค้นศัตรูที่ฆ่าชีวิตของเขาไป พยัคฆ์เมฆายังมีน้องสาวอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าทารา ซึ่งอายุห่างกันราวๆ หกถึงแปด ปี ในสมัยเด็กทั้งคู่เป็นพี่น้องที่สนิทกันมาก แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อล้างแค้นทำให้พยัคฆ์เมฆาตีตัวออกห่างจากทารา จนเกิดเป็นแผลใจที่ฝังลึกให้กับพี่น้องทั้งสอง พยัคฆ์เมฆาทุ่มเทฝึกฝนจนกลายเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแกร่งกว่าใครๆ จนได้เข้าไปเป็นทหารของจักรพรรดิแห่งไอชา ซึ่งในยุคนั้นก็คือปัสคาว และไม่นานพยัคฆ์เมฆาก็ได้ออกรบจนเอาชนะศัตรูของพ่อมาได้ โดยความเชื่อที่ว่าการแก้แค้นและนำพาชัยชนะมาสู่พันธมิตรนั้นคือความเที่ยงธรรม แต่พอเขาได้รับชัยชนะมาจริงๆ พยัคฆ์เมฆากลับเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า สิ่งที่เขาทำไปนั้นใช่ความเที่ยงธรรมแบบที่เขาต้องการจริงหรือไม่ ทำให้ในท้ายที่สุด พยัคฆ์เมฆาจึงปฏิเสธตำแหน่งแม่ทัพที่ปาสคาลเสนอมา และเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาความหมายที่แท้จริงของความเที่ยงธรรม พยัคฆ์เมฆาออกพเนจรไปเรื่อยๆ พร้อมขัดเกลาฝีมือด้วยการต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งมากมาย จนได้ขึ้นเป็นปรมาจารย์แห่งมวยไทย และในรุ่งสางวันหนึ่ง ขณะที่พยัคฆ์เมฆากำลังเตรียมตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เกาะแสงจันทร์ เขาก็ได้พบกับจิน ชายผู้ออกเดินทางเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าจินก็แพ้ไปตามระเบียบ แต่พยัคฆ์เมฆาก็ได้รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของจินว่า จินไม่ได้ต่อสู้เพียงเพื่อพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่เขาพยายามจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องรีนาที่เคยช่วยเขาเอาไว้ในอดีต ตรงนี้เองที่ทำให้พยัคฆ์เมฆาตระหนักได้ว่าความเที่ยงธรรมที่เขาต้องการไม่ได้หมายถึงการต่อสู้เพื่อได้รับชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่มันจะต้องใช้ปกป้องสิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้อย่างที่จินที่พยายามจะแข็งแกร่งขึ้นเพื่อปกป้องรีนา พยัคฆ์เมฆาจึงตัดสินใจออกเดินทางจากเกาะแสงจันทร์เพื่อกลับไปยังบ้านเกิด และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการปกป้องบ้านเกิดของตัวเองในที่สุด